สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะหยินอยู่ที่เวียดนามทาวน์ค่ะ เป็นถนนอาหารของชาวเวียดนามแท้ๆเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีสุขซอยสองจากทุกคนจ๋าจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารที่แปลกมากๆเลยขายอะไรสักอย่างที่คล้ายๆกับขนมบ้านเรานะคะเดี๋ยวจะเป็นอะไรนั้นตามหยินมาเลยนะคะ อืม มันจะมีหนึบๆของเปียกปูนแล้วก็ มีหอมของหมูสับ ร้านเจ๊แดงชื่อว่าร้านอะไรนะคะ
เนี่ยแหละค่ะบันดุกใบสีแดงเนี่ยค่ะซาลาเปาจะชื่อสามพี่น้อง
บันดุกบันดุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านบันดุกบายเจ๊แดงนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้น่าจะเป็นเจ๊แดงใช่ไหมคะนี่คือเจ๊แดงเจ้าของร้านนะคะ
เนี่ย
อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกสาวใช่ไหมคะ
ค่ะผู้ช่วยค่ะผู้ช่วย
เอาผู้ช่วยบันดุกคืออะไรจ๊ะพี่จ๋าไม่เคยเห็นเลย
<laughs> ก็คือเป็นแป้งเนาะเป็นแป้งแป้งเราทำเอง
คล้ายๆเปียกปูนเหรอคะ
ใช่ค่ะจะเป็นเปียกปูนจะเป็นแบบเค็มนะคะเปียกปูนใบเตยเนาะใบเตยสดๆแป้งเราทำเองนะคะเนี่ย
โอ
ส้ดๆเลยร้อนๆใช่
เป็นเปียกปูนแบบนี้แล้วทานกับ
ทานกับหมูสับเนี่ยค่ะหมูสับผัดหอมใช่ค่ะ
แม่หมูสับแบบนี้คล้ายๆกับไส้ของ
ใช่ปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ
ใช่แต่ว่าน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มแบบเค็มนะคะจะเป็นเปรี้ยวเค็มน้ำจิ้มพริกซอยเปรี้ยวเค็มเนี่ยค่ะอร่อยนะ
อันนี้คือทำสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่กำลังพี่เขากำลังกวนอยู่เลย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะนี่เลย
นี่คือขนมเปียกปูนเค็ม
ใช่
<laughs> เป็นอันนี้เป็นของหวานหรือว่าเป็นของคาวใช่ไหมคะ
ของคาวค่ะของเวียดนามนี่คือของแท้ๆเลยนะคะ
อันนี้คือของขึ้นชื่อของเวียดนามเหรอคะถ้าไปเวียดนามต้องกินแบบนี้
หาหาหาทานยากใช่ค่ะแต่มันหาทานยากนะไม่ค่อยมีใครขาย
ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือเทียบกับอะไรที่แบบว่าคนสามารถแบบกินบ่อยๆกิน
ขายน้อย ก็เปียกปูนนี่แหละค่ะแต่ว่าเปียกปูนของไทยจะเป็นเค็มเป็นเป็นหวานเนาะใส่น้ำตาลแคมมะพร้าวแต่อันนี้เราจะทานแบบเค็ม
อ๋อ เป็นของทานเล่นนี่เนาะ
ใช่ของของอันนี้จะเป็นของทานแบบอิ่มเลยค่ะของคาวทานอิ่มเลย
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เป็นยังไงบ้างคะคึกคืนไหมวันนี้
คึกคืนค่ะคนเยอะมาแวะทานได้นะคะมาลองทานดูเนาะหน้าสำนักงาน
ร้านเจ๊แดงเนี่ยจะอยู่ที่หน้าสมาคมเวียดนามเลยนะคะทุกคนจ๋า
เวียดนาม ใช่ ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี่เป็นสมาคมที่เขา
ค่ะเอากี่กล่องคะได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้ามาแล้ว
<laughs> ลูกค้ามาแล้ว
เดี๋ยวให้ลูกค้าก่อน
เดี๋ยวหนูแซงให้ก่อนเลยเดี๋ยวหนูตักใหม่ให้สามสิบห้าค่ะ <laughs> วันนี้น้องไม่มาด้วย เอามาด้วย
นี่ไงยืนอยู่นี่ไง
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก น้องแซงไปแล้ว
ทุกคนค่ะเจ๊แดงนอกจากขายบั่นดุกแล้วนะคะ ยังมีซาลาเปาแล้วก็ขนมจีบด้วย
<laughs> ใช่ค่ะซาลาเปานะเยอะเลยนี่อยู่นี
โอ้ซาลาเปาอยู่ในหม้อซึ้งนี่เลยจ้า
่ ใช่
อันนี้เป็นซาลาเปาทำเองเลยใช่ไหมจ๊ะ
ร้อนนะคะระวัง ใช่ค่ะ เป็นไส้หมูสับนะคะ แต่จริงๆถ้าอยู่ตรงนั้นจะมีหลายไส้มากกว่านี้
ไส้ ตรงนั้นคือ
จะมีหน้าจะมีหลังเรือนจำค่ะตอนเช้า แล้วก็จะมีหน้าโรงแรมกาลิน
อ๋อ ที่เปิดขายประจำใช่ไหมคะโอ้ที่เป็นหน้าร้านประจำแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็คือจะมาขายที่
ใช่ค่ะใช่ จะขายที่นี่ใช่
อ่าเวียดนามทาวน์นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยเอ่อจะมีเปียกปูนเค็มแล้วก็มีไส้แล้วก็มี
หอมเจียวแล้วก็ค่ะ
หอมเจียวให้นะหอมเจียวแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบนี้ราดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็น้ำจิ้ม ค่ะแยกก็ได้แล้วก็ค่อยมา
อันนี้ หนึ่งกล่องเนี่ยจะขายในราคาที่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองจ้าไม่แพงเลยนะคะ
ตาม ใช่
อันนี้เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงคะ
เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ถึงประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยถ้าหมดก็กลับค่ะ
วันหนึงเนี่ยใช้กี่โลจ้ะเนี่ยสองสองหม้อเลยเหรอ
สองหม้อใช่ค่ะสองหม้อค่ะสองหม้อก็กลับใช
กำหนดสองหม้อก็คือกลับบ้านเลย่
ค่ะ
หมดไหม
หมดค่ะหมดทุกวีคใช่ค่ะเดี๋ยวคนส่วนใหญ่เขาจะโทรมาสั่งหรืออะไรเงี้ยเขารู้เขาจะสั่งไว้อย่างเงี้ยแต่เขาแวะมาเอาอะไรเงี้ยค่ะ
หมดอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่แล้วเวียดนามหรือว่าคนคนไทยที่กินแบบนี้
คนไทยก็เคยทานก็มีค่ะคนเวียดนามก็เยอะเพราะเขาหาทานไม่ค่อยได้เนาะได้แต่เสาร์อาทิตย์ใช่ไม่มีใครขายใช่ค่ะ
โอ้ ไม่ไม่มีเลยแหละอุดรยังไม่เคยเห็นใครขายเลยนะคะ
มาทานได้นะคะ
อันนี้เราต้องกวนไว้ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะมันกวนได้อยู่แล้วก็เปิดไฟทิ้งไว้มันก็จะนุ่มๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วข้างล่างๆมันก็จะแห้งของมันไปเรื่อยๆก็ต้องต้องตักค่อยๆตักเอาอย่างเงี้ย
อืม มันจะรสชาติเค็มๆใช่ไหม
อันนี้ไม่มีรสชาติเลยค่ะก็เป็นใบเตยเป็นแป้งกับใบเตยอย่างเดียวเลย
อ๋อแต่ว่าหอมหอมหอมเหมือนเปียกปูนจริงๆยืนยืนอยู่ตรงนี้หอมเลย
หอมใช่ ใช่หอมหอมเลยใช่ค่ะเพราะว่าเป็นใบเตยแท้ปั่นสดค่ะ
เอาหนึ่งชุดจ้าเดี๋ยวลองกินเลย
ได้เดี๋ยวตักให้เลย เด็กๆถ้าชอบทานก็จะชอบนะคะเพราะมันนิ่ม เด็กบางคนชอบแป้งเงี้ยค่ะเขาจะชอบเพราะมันนิ่ม
เหมือนวุ้นเลยเหมือนวุ้นเลย
ได้ค่ะ ลองไหมคะสามสิบห้าบาทจ้า
ลองเลยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยนะคะเปียกปูนเค็มค่ะอร่อยบันดุกนะคะ ลองทานดูค่ะ ใช่แต่อันนี้เป็นแบบเค็มค่ะ หนึ่งกล่องนะคะจ้าทานที่นี่หรือว่าเอาใส่กลับคะได้ค่ะ ไม่ค่ะเวฟขึ้นมายังไงก็นุ่มค่ะเพราะว่ามันเป็นแป้งสดค่ะเราไม่ได้เป็นแป้งสำเร็จ ถ้าทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เวฟใหม่ ก็นิ่มเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ถ้าอร่อยมาแวะทานได้นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์เลย มีทุกเสาร์อาทิตย์เลย สามสิบห้าค่ะ ค่ะ เราแยกให้อยู่แล้วลูกค้าเอาไหม ไม่เอาเลยเนาะ ไม่เอาของเดียว ของหลังบ้าน
ของเราชาเย็นเสร็จยัง อาหารเวียดนามนะคะ
บันดุกจ้ากล่องละสามสิบห้านะคะเปียกปูนเค็มอร่อยนะ
ทานที่นี่ก็ได้ค่ะ
ทานข้างในได้นะคะ เก็บไว้ทานได้นะ
นั่งกินข้างในได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินบันดุกกันนะคะทุกคนจ๋าชื่อก็เรียกยากนิดนึงนี่เลย หอมเปียกปูนมากเหมือนคล้ายๆกับขนมเปียกปูนบ้านเรานั่นแหละ หอม อันนี้เป็นหมูสับ ใส่ครึ่งนึงก่อนเผื่อกินไม่หมด เดี๋ยวมันเสีย แล้วเราก็จะราดด้วยหอมเจียวนะคะ อันนี้คือเราสามารถเข้ามานั่งกินในสมาคมได้นะสมาคมก็จะมีโต๊ะให้นั่งกินอาหารนะคะ อืม ดูซิว่ามันจะอร่อยยังไงอาหารเวียดนามแท้ๆเลยนะคะทุกคน อืม มันจะมีหนึบๆของเปียกปูนแล้วก็ มีหอมของหมูสับแต่ว่าน้ำน้ำราดอะ แนะนำให้ราดนิดเดียวก่อนนะคะเมื่อกี้เราราดไปเยอะเกิน มันจะเปรี้ยวนิดนึง น้ำราดมันเปรี้ยวไปนิดนึงเพราะว่าเราเราใส่เยอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน นี่นะคะแนะนำเลยอาหารเวียดนามอยู่ที่เวียดนามทาวน์นะคะอยู่หน้าสมาคมเลยมาอุดหนุนได้นะคะชื่อว่าร้านเจ๊แดงนะคะ นี่เลย อร่อยอยู่นะ กินกินกินเปียกปูนอร่อย